น้องพูเปลือกแตกเปลือกควะ เอากับพ่นพ่นพ่นน้ำมักไปเรื่อยๆแต่น่าจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้นนี้นะพี่น้องพูเพราะว่ากรีดกรีดลงมาได้เป็นคืบล่ะ เบิ่งน้ำยางมีดแล้ว นี่ เกือบครึ่งถ้วย จากที่บ่มีน้ำยางได้พี่น้องเอ้ย เอาพ่นดินมักอาจารย์ต้น นี่ทั้งพ่นทั้งท้าพี่น้องเบิ่ง น่าจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้นนี้นะ เบิ่งพู เบิ่งเปลือกเพิ่นนะเปลือกเพิ่นคว้าออกแตกออกนี่ จากที่บ่มีน้ำยางได้นี่พี่น้องเอ้ย พ่นน้ำมักอาจารย์ต้น อันนี้กระทาดินมักใส่ เริ่มกลับมาแล้ว ถือว่ากลับมาจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเอ้ยต้นนี้นะ มึงเปลือกกันยังคว้าออกอยู่ ต้นนี่ มาเบิ่งต้นนี่พี่น้อง ต้นนาแห้งบ่มีน้ำยาง พ่น พ่นน้ำมักทาดินมักอาจารย์ต้นไว้นี่เบิ่ง เปลือกแตกอ้อมต้นเลยพี่น้องเอ้ยโห เปิดใส่กระบ่มีเลยน้ำยางเพิ่นเบิ่งโห เจาะจีเบิดล่ะ พ่นไว้เป็น เดือนสองเดือนพุ่นละนี่ เบิ่งมากรีดเบิ่ง น้ำยาง เบิ่งพี่น้องนี่ ท่อน้ำยางเริ่มกลับมาละพอ เบิ่ง กำลังไหล กำลังไหลเต็มหน้า ถือว่าดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ดินมักน้ำมักอาจารย์ต้นในเบิ่ง เนี่ย จากที่โบมีเลยเจาะออมต้นเบิดละนี่ เริ่มกลับมาแล้ว โอ้ ใสดีจ้านี่ จ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นยาง เบิ่งสภาพต้นยาง นี่ เปลือกเพิ่น อันนี้นั้นเขาถากออกถากออกแล้วพ่นน้ำมักอาจารย์ พ่นน้ำมักอาจารย์ต้น นี่ก็ ต้นนี้ก็น่าจะ กลับมาเต็มร้อยละพี่น้องโอ้ นี่ ก็พอได้อยู่นี่ พอกรีดโอ้กรีดได้คือ น้ำยางยังมีคือเก่าอยู่ จากเบิ่งสภาพเพิ่นเนาะพี่น้อง สภาพต้นนี้ยังเปลือกแตกออกแตกนี่เฮาพ่นน้ำมัก เปลือกแตกเปลือกขวะเพิ่นสิสร้างเปลือกใหม่ เบิ่งน้ำยาง ต้นนี้ก็น่าจะกลับมา แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้หลายน้ำยางหั่นน่ะ แต่ก็ถือว่าดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ไซส์ดีจ้านี่พ่นน้ำมักทานดินมักเพิ่นนี่นี่ เบิ่งเปลือกก็ได้โห ต้นยางนะ จากที่บ่มีน้ำยางเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ กลับมาออกคือเก่าแล้ว ถึงสิบ่ได้หลายก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ